สวัสดีครับ วันนี้มาดูที่เราตั้งโชว์ของนะฮะ ก็ไม่เชิงโชว์รูมหรอกครับ แต่ว่าเอาของมา ตั้งไว้ให้ลูกค้าเห็นว่ามีนะฮะ อย่างตัวนี้ เคลียร์อยู่นะครับ เป็นรุ่นเก่า เตาอบแก๊สคุมไฟฟ้า ชั้นละถาดมี3ชั้น3ถาดนะครับออกมาเลยนะครับ อ่ะเอา ข้างในก่อนนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวก อันนี้ไม่ขายนะฮะ ใช้ทำออเดอร์เนี่ยฮะ ต้องใช้เครื่องปริ้นขนาดนี้เลยเวลามีออเดอร์ อ่ะนี่ เตาทาโกยากิก็มีนะครับก่อนอื่นจะบอกว่าอยากได้อะไรนะครับ เดี๋ยวทักแชทมาแล้วเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นผ่อน 0% ให้ได้นะครับ อันนี้เตาฮอทดอกนะฮะ อันนี้เตาย่าง ที่ว่าด้านล่างเป็นแก๊สแล้วด้านบนเป็นหิน ให้ของที่ย่างอ่ะไม่โดนไฟนะครับ หินอยู่นี่ เตาอยู่นี่ ข้างล่างเป็นแก๊สนี่ ตรงนี้เป็น spark นี่นะครับ ส่วนนี่หม้อหุงข้าวแก๊สปกติผ่อนได้เหมือนกัน นะฮะ อันนี้เตาย่างแบบไฟอยู่ข้างบน ตัวนี้ราคาแพงนิดนึง หนามาก นี่อันนี้เครื่องซีลแก้วมีทั้ง manual กึ่งแบบอัตโนมือแล้วก็กึ่งอัตโนมัติ แล้วอัตโนมัติแล้วก็แบบดูดแก้วเข้าไปเองนะครับ อันนี้เตาเคฟไฟฟ้า อันนี้หม้อทอด หม้อทอดก็สเปคทั่วไปนะฮะ อันนี้เครื่องทำ น้ำแข็งเกล็ดหิมะนะฮะคล้ายๆเซเลบี้ อันนี้เตาสเต็กอย่างดีมาก ใครอยากรู้ว่าดียังไงมาที่ร้าน นี่ อย่างนี้คืออย่างดีรุ่นหนา ถ้าอย่างนี้คือรุ่นบาง นี่ คือมันจะมีสองซีรีส์ อ่ะ มาตรงนี้นี่ อย่างนี้อย่างนี้คือรุ่นบาง เห็นไหม เห็นขอบไหม นี่ อันไหนดีไม่ดีเดี๋ยวบอก เนี่ยคือรุ่นบาง อย่างนี้คือรุ่นหนา เห็นขอบไหมขอบอ่ะ นะ แล้วก็โถจ่ายน้ำหวานก็อ่ะ ผมไม่ค่อยมีใครสนใจกัน อันนี้เครื่องบดหมูมีตั้งแต่เบอร์ 12 22 32 42 52 นะครับ 542 กับ 52 ก็ นู่นเลย ตัวเกือบเมตรกว่าๆนะฮะ อันนี้ของม้วน อันนี้นี่วาฟเฟิลฮ่องกงแบบแก๊สนะฮะ แบบไฟฟ้าใครซื้อแล้วแบบเบื่อปัญหาเยอะ นี่เอาแบบแก๊สไปนะครับ อันนี้หม้อทอดแก๊ส อันนี้ทาโกยากิใหญ่ อันนี้เตาสเต็กแก๊ส ด้านล่างเตาสเต็กแก๊ส อันนี้ ไทยากิ อันนี้ก็หม้อทอดแก๊ส นี่ ตู้ป๊อปคอร์นรถเข็น หาที่ไหนหายากนะครับ อันนี้ นี่ตู้ป๊อปคอร์นรถเข็นหมื่นนิดๆรถเข็นมันแพง นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เตาอบแก๊สคุมไฟฟ้าอยู่ข้างหลัง มีหลายรุ่นครับ มี1 ถึง 12 ถาดอันนี้รุ่นชั้นละถาด3ชั้น3ถาดกัน อันนี้คือรุ่นปัจจุบัน รุ่นปัจจุบันก็จะสังเกตก็คือตัวนี้ กล่องควบคุมก็จะเป็นแบบ อันใหญ่ นะครับอ่ะมาเดี๋ยวไปดูข้างนอกต่อเดี๋ยวชี้แจงนี่เครื่องบดหมูนี่เบอร์นี้นี่เบอร์10เบอร์32 32เปล่า 32ตัวเบลเลอร์ นะฮะเอามาดูทีละตัวตรงนี้ต่อ นี่มีอันนี้อะไรนี่บางทีผมสงสัยนี่เรามาด้านนี้มาด้านนี้ นี่มีใส่กล้วยยังมีอ่ะคิดดู พลาสติกเราก็มีนะ อ่ะอันนี้คืออะไร โอ่งคั่วพริกคั่วงานี่เขาใช้โอ่งอันนี้คั่ว นะครับ แล้วก็อันนี้ เตา แบบย่างแบบไฟฟ้าเนี่ยไฟมาจากด้านบนนะครับ อ่ะมาดูข้างนอกเลยแล้วกัน นะครับอันนี้เตาสเต็กมันไม่เชิงเตาสเต็กอะเตาอย่างเงี้ยเตาเทปันยากิแล้วกันเบลเลอร์ขนาดนี้อันนี้กี่กระเบื้องเนี่ยประมาณเมตรยี่อะนะฮะ เนี่ยเตาตัวนี้ก็มีพร้อมส่งเลย อันนี้ เครื่องผสมอาหารเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นมีหลายรุ่น นี่ครับ อันนี้พอดีลูกค้ามาลองยังไม่ได้ล้าง เครื่องหั่นสไลด์ ช่องนี้ตัดเป็นแผ่นเอามันมาสไลด์เอามันเอาอะไรมาสไลด์ทุเรียนสไลด์เป็นแผ่นอันนี้ตัดเป็นเส้นนะครับคือของในโชว์รูมเนี้ยลูกค้าลองได้แล้วมันเป็นตัวโชว์ทั้งหมดนะครับไม่ได้ไปขายลูกค้าเพราะมีของใหม่นะฮะอันนี้คันอ้อยนะฮะแบบตั้งโต๊ะนะแบบที่อะไรนะสปาปะบางจากอ่ะ ร้านสะดวกซื้อในปั๊มบางจากเขาใช้กันเป็นรุ่นนี้นะครับ อันนี้ตัวเครื่องแบ่งแป้งแบบกดลงไปแล้วก็เป็นแบบก้อนสามเหลี่ยมนะครับ ไปดูข้างหลังก่อนข้างหลัง <coughs> นี่ อันนี้เครื่องกวนแบบหรูหรานะครับอันนี้พูดได้เลยว่า คือโอเคมากดีเกินไปด้วยซ้ำนะฮะ ส่วน เอาข้างหลังก่อนนะครับ อันนี้เตาเคบับเห็นไหมครับเมตรกว่าตัวใหญ่ผมมีขายเลยไม่ต้องสั่ง อย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติซื้ออันนี้คือไม่เคยเปิดใช้ก็ต้องเอาตัวนี้ไปนะฮะคือมีไว้เลยอันนี้ไฟฟ้าเผื่อคนขายตามห้าง นี่ตัวกลางไฟฟ้าแล้วก็มีตัวเล็กแก๊ส นี่อย่างนี้ แล้วก็ นู่นนี่ ตรงกลางเห็นไหมเครื่องบดหมูเบอร์32นะฮะ แล้วก็ข้างหลัง นี่ตัวสีฟ้ากับตัวสีเทา ก็คือเครื่องรีดแป้งแล้วก็มีตัวสีเทามีตัดเส้นบะหมี่ด้วย ตัดเส้นบะหมี่ตัดเส้นพาสต้าบะหมี่เส้นใหญ่ครับนะฮะ แล้วก็ มานี่ป๊อปคอร์นลูกชิ้นอีกแล้วคือ ฮิตมากเพราะว่า มันนี่หายากนะฮะแล้วก็อันนี้เครื่องซีลสุญญากาศอันนี้แบบตั้งพื้นเลยตั้งพื้นเลยซีลเร็วนะฮะ อันนี้ คั้นกะทินะฮะคั้นกะทิ คั้นกะทิก็มีอันนี้แบบคั้นกะทิแบบธรรมดานะฮะเดี๋ยวหัวจรวดมีเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ชั้นเรียงถาดแบบเบเกอรี่อันนี้ของถูก ห่วยหน่อย คือโยกเยกหน่อยแต่ถ้าบางคนแบบอยากได้ชั้นซ้อนราคาไม่แพงก็อันนี้แหละนะครับแต่เนี่ยผมให้ดูเวลาคุณเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าแบบอย่างหนาๆเพราะว่าเน้นด้วยราคา ส่วนพวกนี้ก็ เตาเทพแบบกึ่งมืออาชีพ นะฮะ อ่ะนี่ไปมาฝั่งนี้ก่อน อันนี้เครื่อง ปั้นหมั่นโถนี่เวลาทำงานต้องเข้าก่อนเลือกแป้งก่อนอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดลงมาปึ๊บนี่อย่างนี้เครื่องก็จะแบ่งออกมาแล้วเราก็ดึงออกมาดึงตรงนี้ออกมานี่ อ่ะไปทับเด็กหรือเปล่าไม่ทับนะฮะตัวนี้ อันนี้ นวดแป้งสไปรัลตัวเกือบใหญ่ละ อันนี้ซีรีส์ใหญ่สุดของไฟ 220 โวลต์ไฟ 1 เฟสตามบ้าน มีใหญ่กว่านี้ตัวเท่าคนเลยแต่ใช้ไฟโรงงาน 380 โวลต์นะฮะอันนี้เล็กลงมานะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นแบบ manual อันเมื่อกี้เป็นแบบ auto นี่เห็นไหม auto นะฮะ ตัวนี้ขนาดก็ย่อมลงมาหน่อยนึง นะครับ ตัวนี้ผมเป็นตัวแทนขายนะครับเดี๋ยวสินค้ารอบหน้าอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่งดีลกันนะฮะของคนอื่นพูดตรงๆว่าโรงงานจะไม่ supply แล้วนะฮะ อันนี้ นะฮะ อันนี้ 20 ลิตรผสมอาหาร นี่มีหัว เบ้อเร่อเลยอ๋อขอโทษตัวนี้น่าจะ30หัวเบ้อเร่อเลยแต่เหมาะสำหรับมีหัวตะกร้อ แล้วก็หัวนี่หัวใบพายตะกร้ออยู่ไหนไม่รู้หัวตะกร้ออยู่นี่ไหม เนี่ยไม่รู้อยู่ไหน เนี่ย อันนี้
นี่ไง
นะครับ นะฮะนี่30ส่วนนี้ นวดแป้งแบบใครไม่อยากได้เสียงไม่อยากให้มันเสียงดังอะไรเงี้ยก็ ใช้ตัวนี้ มันจะเป็นรุ่นใหม่ๆแบบโอ้ใช้ง่ายใช้โอเคมากอันนี้นวดแป้งสไปรัลนะฮะ แล้วก็จะมี นี่ อันนี้ผสมอาหาร20 ลิตรนะครับ นี่20อันนี้10รุ่นนี้10รุ่นนี้มี10กับ15นะครับหัวให้เปลี่ยน3หัวเหมือนกันตัวนี้ก็ ดีลเป็นตัวแทนเรียบร้อยแล้วก่อนโควิดนะครับ นะฮะ อะไหล่พร้อมอันนี้ หั่นขนมปังมีตั้งแต่กี่แผ่น31แผ่น39แผ่นอะไรเงี้ยมีหลายสเปคนะครับตัวเบลเลอร์คุณดูนี่ตัวขั้นต่ำก็60เซนนี่ความยาวความสูง70เกือบ70เซน นี่ไม่ใช่ตัวเล็กนะ ของตัวเล็กๆขายแล้วมันบางทีมันใช้งานไม่โอเคอะนะฮะ มาอันนี้เครื่องซีลเหมือนกันสุญญากาศ อันนี้ซีลสุญญากาศก็ตั้งโต๊ะนะครับหน้า300หน้า30 มิล นะครับมาดูข้างหลังก่อน อันนี้ก็หั่นหมูเบอร์22กับ12นะครับ มีราคาพิเศษเบอร์12รุ่นเหล็กนะครับ ราคาใกล้กับแบบแท่นมากเลยผมแนะนำราคาแบบ เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยจากแบบแท่นเหล็กแบบที่มือคนเข้าไปติดแล้วแต่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ไม่ติดแล้วมันดูดีกว่าแต่ตัวนี้เป็นสแตนเลส เอ้ยเดี๋ยวตัวเนี้ย แหละเนี่ยตัวเนี้ยแหละราคา เอาง่ายๆนะแบบแท่นน่ะ ประมาณ 4,000 ต้นๆอันเนี้ย ประมาณ 5,000 4,900 4,950 มั้ง นะฮะส่วนอันนี้ เป็นหั่นหมูแบบสมัยใหม่แบบที่ CP ขายหมูอ่ะหรือไม่ก็ VC Meat เขาใช้เนี่ยนะครับก็คือถอดเปลี่ยนหัว โทษที ถอดเปลี่ยนหัวได้นี่หัว นี่อย่างนี้ถอดล้างได้สบายๆ อย่าไปจับใบมีดนะคมมาก นะครับอันนี้มีหลายหัว นะฮะเอาขนาดไหนบอกมาผมขอวางแบบคร่าวๆก่อน นะครับ อันนี้คือเครื่องทำลูกชิ้นนะฮะ ของมันเยอะมากจนแบบไม่มีที่โชว์ นี่เตาอบทั้งนั้นเลย บางคนสงสัย พาเข้าไปดูหน่อยห้องปกตินี่ห้องยังเหลือโซนนั้นนะ ห้องนี้ปกติจะล็อกไว้ห้ามเข้าเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บนึง เข้ามาในห้องห้องนี้คือห้องอะไร มันคือห้องอะไหล่นั่นเองนะฮะ มันจะแบบดูรกๆหน่อย นี่เครื่องปั่นสมูทตี้ ซื้อก็ไม่ต้องห่วงเสีย มีเพียบอ่ะคุณดูมอเตอร์ดิของไม่ได้เสียเยอะนะเนี่ยผมสั่งมาหลายปีแล้วเนี่ย ดูเนี่ยเสียแค่นี้ ดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยเสียแค่นี้ นี่เสียแค่นี้เองอันนี้น้ำเชื่อมหกลงไปเนี่ยมันเลยเป็นอย่างนี้เนี่ยเสียส่วนข้างบนเนี่ยไม่เสีย เนี่ยแต่ละตัวเนี่ย เวลาคุณไปซื้อเครื่องปั่นสมูทตี้อ่ะ ของคนอื่นอ่ะมอเตอร์อ่ะเขาบางๆ คุณดูสิอันเนี้ย นี่ล็อตปีอะไรเนี่ยปี18เดี๋ยวผมซื้อมาตั้งแต่ปี18เนี่ยหนาขนาดเนี้ยหนักมากเนี่ยมอเตอร์แรง นะเวลาซื้อของต้องดูสเปคขนาดนี้บางครั้งเนี่ยคนขาย เน้นแต่ราคาถูกอ่ะอย่างเงี้ยตัวเล็กหน่อยเนี่ยผมเอามาเทียบกันให้ดูเนี่ย อันนี้คือ1,500 วัตต์ของผม เดี๋ยวเอาออกก่อน นี่ อ่ะนี่ดู อย่างเงี้ยนะฮะ หนาอย่างเงี้ยเลย ยกเครื่องดูก็รู้ว่าหนักนะครับ อันนี้ตัวใหญ่เลยนี่นะครับ อย่างเตาอบอย่างอะไรนี่ เห็นไหม เครื่องปั่นสมูทตี้ตัว แผงบางครั้งตัวนี้จะมีปัญหานี่อะไรพร้อมนะครับ เตาอบนี่ เตาอบพวกนี้อาจจะเสียนะผมไม่ชัวร์ อันนี้เบเกอร์ของเตาไฟฟ้า นะฮะ อันนี้เบ้าล็อกของเครื่องปั่นนี่เห็นไหมสแตนเลส304อันนี้304จริงนะ แล้วก็อันนี้ เห็นไหมรุ่นเก่าเรายังมี รุ่นเก่ายังมีสต็อกให้หมดนะครับ นี่ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ นี่หรืออันนี้ นี่ ซีลสุญญากาศไว้อย่างดีอันนี้ยังไม่มีเวลาทำนี่นะฮะอันนี้คือกล่องควบคุมส่วนนี้เตาแก๊ส ชุด spark ก็มีอันนี้พัดลมส่งแก๊สนะฮะของแต่ละรุ่นมันก็ต่างกันนะฮะ ชักร้อนละ นี่ตัวเล็กของตัวเมื่อกี้ที่ผมเคลียร์แล้วเนี่ย อันเนี้ย ของตัวใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบอันนี้ก็เกี่ยวกับเตาอบแก๊สอยู่ดีนี่เป็น solenoid เนี่ยอุปกรณ์ของเตาอบแก๊สเครื่องไฟฟ้าผมพร้อมไปดูฝั่งนู้นบ้างอ่ะฝั่งนี้รกหน่อย ตรงนี้คือ บอกตรงๆบางครั้งลูกค้ามาซื้ออะไหล่ แล้วอะไหล่ในนั้นเราหมดผมแกะของผมอะเอาเบิกจากสต็อกแล้วแกะให้ไปเลย แล้วเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวค่อยเอามาเคลียร์ขายเป็นมือสองในอนาคต นี่มาดูฝั่งนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่รู้แกะอะไรอะไรไป อย่างเงี้ย หรือแบบเนี้ย นี่ดูผมยังไม่รู้เลยอะไรเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออันนี้มีดของเครื่องสไลด์หมูผมมาก นี่มอเตอร์ยังมีอ่ะ อันนี้ไม่มีสไลด์หมู อันนี้พัดลมนี่ พัดลมของเตาอบ อันนี้ spark แก๊สมาใส่รวมกันได้ยังไงนี่เนี่ยนี่พัดลมเห็นไหม มีหมดเนี่ยพัดลมตัวนี้แต่ละรุ่นตัวนี้หัว spark ใหญ่ลองก่อนให้ของมันสุก นี่ spark ถ่ายเข้าไปใกล้ๆเห็นว่า คือของไม่ได้เสียเยอะแต่เพื่อความชัวร์ นะฮะ แล้วก็ อันนี้อะไร อันนี้โถปั่นสมูทตี้ อันนี้นี่ชุดนี้ เป็นตัววัดอุณหภูมิ นี่โอกาสเสียน้อยแต่ก็มี แต่เราก็มีนี่ดูในลัง อุ้ยวางแรงเดี๋ยวแตกแล้วเสียเลย เพราะว่าเป็นถ้าบางคนเนี่ยใส่ถ่านแล้วเผื่อไปกระแทกตรงปลายเนี่ย ถ้าระหว่างกลางเนี่ยถ้าหักปุ๊บเนี่ย ก็จะอาจจะวัดอุณหภูมิไม่ได้แล้วก็ตัวเตาอบมีปัญหา นะครับ แล้วก็ นี่กล่องควบคุม นะฮะเมื่อกี้นี่ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ตัววัดอุณหภูมิเหมือนกันโพรบวัดของเตาอบแก๊สหรือเตาอบไฟฟ้าก็ได้แล้วก็นี่พวกพัดลมกล่องควบคุม เนี่ยมีหมดนี่ อันนี้ของเครื่องปั่น นี่ครับ เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้เนี่ย หัวเฟืองเงี้ยหาที่ไหนได้ที่ไหนนี่ ครับ แล้วก็ อันนี้ก็ อะไรเครื่องปั่น อ่ะพอแล้วเรื่องอะไรไปดูของต่อดีกว่าร้อน อ่ะ ขอนิดนึงอ่ะผิดยี่ห้อของคนอื่นอันนี้คืออะไร นี่อ่ะถ่ายนิดนึงถ่ายนิดนึงไม่ระบุยี่ห้อ อันนี้คือ ซื้อเขามาเพื่อเทียบว่าสเปคของเขาแย่หรือดีกว่าเรา แล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวยกกลับไปเช็คอีกทีหนึ่ง นะ โอเค เดินไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้อ่ะนี่เครื่องสไลด์หมูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบดได้ นะครับ 2 in 1 นะฮะซึ่ง บางทีเขาไม่ฮิตกันนะฮะเขาสั่งมา ของขายได้น้อยก็ยังสั่งมา อ่ะนี่ตัวเทพนี่ก็ รู้จักกันดีละนี่ อันนี้ของแท้ convection ของแท้ นี่ เห็นไหม ถาด40 คูณ 60มีถึง12ถาดนะครับอันนี้รุ่น เอาขอโทษมีถึง10ถาดอันนี้รุ่น5ถาด นี่เห็นไหมมันสเปรย์น้ำ auto ดูฟังก์ชันการทำงานได้ นี่สเปรย์น้ำเปิดปิด นี้Temperature อันนี้ไอ คุมอุณหภูมิไอเวลา timer อันนี้สเปรย์น้ำ ตั้ง auto เลยอย่างเงี้ย มีหมดอันนี้คือของแท้ convection แบบ เขาเรียกไงดีอะ เตาเทพอะเลนแบบนี้มาแล้วให้เล็ก ซึ่งเตาเทพ original อะ อันนี้คือเตาเทพ แบบชาวบ้านเขาลูกค้าคือฮิตกันก็เลยสั่งมาจริงๆของเนี้ยผมมี ในร้านอะ3 ปีกว่า4 ปีแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยฮิตมาช่วงฮิตช่วงหลังแต่ผมจะให้ดู อันนี้ อันนี้ แต่ราคาทุกคนรับไม่ได้หรอกมันแพง ต้องบริษัทใหญ่ๆที่ว่าเอาไปใช้ตามห้างอ่ะ เท่านั้นถึงจะซื้ออย่างเช่นแบบ ร้านตามห้างเขาขายขนมปัง ขนมปังปอขนมปังแถวขนมปังแบบคล้ายๆฟาร์มเฮาส์แต่ทำสดใหม่มาจากโรงงาน แล้วพอดีมันหมดอายุ มันใกล้หมดอายุเขาก็เอาขนมปังนั้นน่ะมาหั่น ด้วยเครื่องหั่นขนมปัง แล้วก็ทาเนยแล้วก็โรยน้ำตาลมาการีนแล้วก็โรยน้ำตาลแล้วก็อบ นี่ อันนี้ ของแท้ อันนี้ ไม่มีใครมี เพราะว่าอะไร เพราะว่า ราคาแพงกว่าเตาอบแก๊สคุมไฟฟ้า2ชั้น4ถาดอีก นี่อันนี้ อยากซื้อมาดูก่อน เดี๋ยวบอกราคาแล้วตกใจ นะครับ นี่นะฮะ ขอดูก็รู้แล้ว นะ โอเค อันนี้ไม่ค่อยสนใจมากราคามันแพง นะฮะ นี่ เครื่องกวนกระทะ30 นิ้วก็มี18เริ่มแต่18 20นี่แต่กระทะทองเหลือง นะครับอ่ะย้ายฝั่งหน่อยย้ายฝั่งหน่อย อันนี้ถังปั่นน้ำส้มเกล็ดหิมะเผื่อใครตลาดนัดก็ เนี่ย ใช้ถังตรงนี้ปั่นทีนึงเยอะๆน้ำมะพร้าวแล้วก็ใส่ตู้แช่หรือใส่ถังไอติม นะฮะแล้วก็ถือไปถังไอติมก็มีขายนะไม่ได้โชว์นะฮะเนี่ยมาดูใบปั่นขนาดนี้ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย อันนี้คือสำหรับปั่นเยอะๆเลย ซึ่งถังก็มีเล็กมีใหญ่มีหมด นะครับตัวนี้เป็นตู้คลุงแป้งตู้หมักแป้ง นะครับ นี่อันนี้เป็นถังขนาดใหญ่ นะฮะ ดูมอเตอร์ ราคาสูงเลยไปช้าหน่อยเก่านิดนึงแต่ว่าถ้าซื้อก็ คือใหม่เอี่ยมอ่ะอันนี้มอเตอร์มิซู เนี่ยครับ อย่างตัวเนี้ยใส่มอเตอร์3แรงม้ามิซูมิชิ อย่างเงี้ยคือไม่ได้ลดสเปคไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอ่ะอย่างนี้เป็นเครื่องคั้นกะทิหัวจรวดนะครับ อย่างเงี้ยมาดูที่ร้านได้ มีขาเป็นเหล็กก็มีขาสแตนเลสก็มี หัวทองเหลืองก็มีนะครับ นะฮะแล้วมาดูเตาอบอย่างนี้เตาอบแก๊สคมไฟฟ้า นะครับยังไม่ได้ใส่มือจับ มือจับอยู่นี่ นี่มือจับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ3ชั้น6ถาดนะครับ ผมมีถึง3ชั้น12ถาด นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวขายดี1ชั้น2ถาด รุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นนี้มีขอบยางตรงประตู ตรงนี้เปิดได้ด้วยมาใกล้นี้ นี่มีขอบยางตรงนี้ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวลองถามคนขายดู ถามตอนซื้อก็ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น ไม่มีขอบยาง นี่ อย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่น1ถาด นะครับรุ่น1ถาดก็จะมีขอบยางราคามันเลยจะสูงกว่าทั่วไปนิดนึงแต่ว่าสเปคเห็นไหมกล่องควบคุมก็ตัวใหญ่อะไรก็ตัวใหญ่อ่ะมีตรงไหนยังไม่ได้เดินอีก ครบแล้วเหลือตรงไหน มีเตาอบมีอะไรอ่ะลองดู ก็2ชั้น4ถาดมีถึง12ถาดนะครับ นะฮะ มีตั้งแต่1ถาดถึง12ถาดมี1ถาด2ถาด3ถาด4ถาด6ถาด9ถาด12ถาด นะฮะตัวนั้นเคลียร์อยู่นะ เพราะว่ามันตกรุ่นละ คือจริงๆแล้วชาวบ้านเขายังไม่เปลี่ยนหรอกแต่ผมเปลี่ยนเองคือคนอื่นเขา ก็อาจจะขายรุ่นนี้ต่อแต่ผมไม่เอาเห็นนะคุณจะเห็นความภายในว่าแบบมันเป็นแบบรุ่นเก่าหน่อยนึง นะครับ เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะเห็นเทียบกัน ทำไมถึงว่ามันนี่ อย่างนี้ อ่ะเทียบกันง่ายๆเลย เตาอบผมลืมบอกนะ เตาอบแก๊สคุมไฟฟ้าหรือเตาอบไฟฟ้าแบบ2ถาดขึ้นไปเนี่ย ของทุกรุ่นเนี่ยแม้ผมเป็นรุ่นเก่านะแต่ข้างๆก็เป็นสแตนเลสนะเนี่ยสแตนเลส นะครับอันนี้ผนังของรุ่น1ถาดเห็นไหมก็สแตนเลสหมดเลย นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีพวก เนี่ยเล็กๆน้อยๆที่ว่า คนก็จะไม่ค่อยมีกัน นะครับนี่ ก็ ถังชาก็มีหลายไซส์นะครับอันนี้ พอดีค้าไซส์มามากไปหน่อยเลยต้องขายแต่หน้าร้านเพราะว่าสต็อกรวมไซส์นะครับอันนี้ก็ที่เหมือนถ้าคุณขายไก่ทอดแบบ คือยังไงดีอะคล้ายๆ KFC อะเอาไว้ปั๊มซอสเนี่ย มีสองช่องกับ3ช่อง นะครับ ก็ถ้างั้นก็ลองแพนกล้องอันนี้คือที่โชว์ของที่เล็กๆของเรา ที่จันทบุรีนะครับของยังโชว์ไม่หมดนะครับมันมีในสต็อกอีกเยอะ นะฮะ มันจะมีภาพผมจะมีภาพรวมอยู่ ที่มีนะฮะถ้าสนใจยังไงเนี่ย ก็ถามดูนะฮะแต่เดินไปจะให้อธิบายตรงไหนของไหนเพิ่ม โอเคถ้างั้นก็ ลืมบอกไปว่าอย่างของตลาดนั้นเนี่ยมีขายหมดเลยนะ อย่างว่าคุณบอกป๊อปคอร์นรถเข็นน่ะแล้วสายไหมรถเข็นมีไหมสายไหมรถเข็นมีแต่ไม่ได้ประกอบโชว์นะครับ นะฮะ ทาโกะเตาปิ้งย่างนะฮะเตาบาร์บีคิวแบบปิ้งหม่าล่าก็มีนะฮะเพียงแต่ว่าพวกนั้นน่ะ มันเป็นของขายดี ในโชว์แต่ร้านในตลาดตรงนี้เหมือนกับคุณก็เห็นว่ามันรกๆกันเนาะก็เดี๋ยวผมว่าอนาคตเราก็จะทำใหม่นะครับ ก็ของที่ผมแนะนำก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะพาลองเดินดู แล้วเดี๋ยว โอกาสหน้าถ้าแบบทำสวยๆยังไงเนี่ยจะขึ้นอีกทีนึงอันนี้ก็เป็นการอัปเดตของปี ของสิ้นเดือนพฤษภาปี 2020 นะครับ นะฮะ โอเคขอบคุณมากนะครับ